ได้กี่แต้มนะครับ ครับพระประธานสภาเป็นคนที่ ถ่ายรูปนึกถึง สิ่งที่ดีๆนะครับโอเค สวยงามมากเดินครับเอออย่างนั้นสวยเออเดินด้วยกันครับ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับคนลุ่มน้ำนะครับคนลุ่มน้ำห้วยทับทันของเราครับ สบตาทั้งคู่ ยังไงเราก็ต้องต่อยกันอย่างแน่นอน ไม่มีบิดเบี้ยว ครับเสร็จเรียบร้อยก็ชมรวมกันครับโอเคครับเชิญนักกีฬาทั้งสองท่านขึ้นสู่สนามการแข่งขัน ครับตีกลองเริ่มชนแล้วนะครับ นักมวยทั้งคู่อยู่ในจุดที่ คณะกรรมการแจ้งให้แล้วนะครับขยับเข้ามานิดหน่อย ครับในจุดที่คณะกรรมการได้ มุมน้ำเงินกับมุมแดงนะครับขยับเข้ามาหากันคณะกรรมการแจ้ง อยู่สัญญาณนกหวีดนะครับ เออเอานอนแตกกันก่อน ก็โอเคครับสัญญาณนกหวีด ดังขึ้น อย่ามองหน้าผมต่อยซ้ายครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังชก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 ซ้ายชกขวาชกขวาชกขวาชกซ้าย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  ชกซ้าย ชกขวาชกชกซ้ายชกซ้ายชก ชกซ้ายชกซ้ายชกซ้าย เอาเข้าตอนนี้ตอนนี้ครับชกเอาชกชกขวา ตอนนี้ตอนนี้ถึงมีมัดถึงมีมัดแล้วตอนนี้เอาชกขวา ชกซ้าย ชกขวา ชก ดึง ดึงเอาขยมอันนี้ขยมแต่ไม่ได้ตีเขากอดคอแต่ไม่ได้ตีเขากอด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 แล้วหอมแก้มก็เอาอย่าไม่ใช่หอมแก้มกอดแล้วตีกอดแล้วตีตีตีแกะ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  มวยคู่นี้ชกได้นานแกะแกะ ทิ้งจังหวะทิ้งจังหวะนิดนึงเอาตอนนี้ ตีมวยขึ้นมา ตอนนี้ยังยังซ้ายยังซ้ายใช้ซ้ายใช้ซ้ายใช้ซ้ายเหนียวใช้ซ้ายเหนียว ตอนนี้ เอาตอนนี้ใช้ขวาใช้ขวาใช้ขวาตีกองเชิดแล้วตีกองเริ่มเชิดตีกองเริ่มเชิดเอาตอนนี้นักมวยทั้งคู่ใช้ความสามารถของตัวเอง เอาชกยังไงยังไงชกลำตัวตอนนี้ เอาครับลงไปแล้วนะครับ แม่มวยคู่นี้หายใจหายคอแทบ โอ้ครับ เหนียวเลยทีเดียวเชียว มวยคู่นี้ หายใจหายคอแทบไม่ทันเลยทีเดียวเชียว ครับครับเป็นครับ เห็นแล้ว